สวัสดีครับ ผมน้าโรจน์นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบห้า ทุ่งครุกรุงเทพ วันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับ กับรอก เอ่อ light jig แล้ว เรียกว่า light jig แล้วกันนะ light jigging นะครับ <coughs> ของค่าย Weebass นะครับ ราคาประหยัด นะครับ แล้วก็น่าใช้งานได้ดีทีเดียวเชียวแหละนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือผมว่ามัน ผมว่ามันสวยดีนะ เดี๋ยวเรามา อ่านี่ผมเคยเห็นแล้วล่ะนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวบอกให้ก่อนเบื้องต้นนะฮะ รอกตัวนี้มันเป็นรอกทรง อ่า กลมนะครับ แล้วก็มีทั้งซ้ายทั้งขวาให้เลือกนะครับ เป็นรอกจิก <coughs> มันก็ต้องเป็นแขนจิกด้วยสิใช่ไหมเออนะฮะอย่างที่ผมเปิด โอ้ มีถุงรอกด้วยนะฮะ อ๋อ เป็นแบบนี้นะฮะ เออ ถุงรอกสวยเนี่ย แล้วก็มีน้ำมันประแจนะครับ แล้วก็มี อะไรวะ อ้าว นี่โลโก้ครับ แล้วก็มีไดอะแกรมนะครับ โอเคเนาะ นะครับ ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยจับอยู่เนี่ย เป็นขวานะ ขวาแล้วก็เป็น อ่า body เป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้มีสามสีนะ อ่า เดี๋ยวผมวางสีดำไว้ก่อนนะฮะ อันนี้สีอะไรเอ่ย อ่า นี่สีเงิน เดี๋ยวผมเปิดสีเงินให้ดู เดี๋ยวมาฟังสเปคไปพร้อมๆกันนะ ให้ดูสีก่อนนะ เพราะมันมีทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วมันก็มีสามสีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาทีหลัง อย่างเงี้ยที่ผมถือเป็นซ้ายนะ อ่า ดำ แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะฮะ เอ้ย สีน้ำเงินเนี่ยถ้าจะดี เราเราชอบสีฟ้าหรือเปล่าเรา <laughs> แกะแกะหลายกล่องมาก อันที่ผมจับอยู่นี่ก็เป็น ซ้าย เออสีสวยนะฮะ นะครับน้ำหนักเบาด้วยนะฮะ น้ำหนักเบามากเลยอ่ะ เออนะฮะแล้วก็ลูกปืนเป็นสแตนเลสด้วยนะมีตัวเกี่ยสาย นะฮะ เออมีตัวเกี่ยสายด้วยแล้วก็แขน jig กับ knob เนี่ย ดูดีนะดูดีทีเดียวเชียวสตรงสตาร์นะเบรกเป็น Star Drag นะฮะ แล้วก็ cast ได้ด้วยนี่มีหน่วงเห็นไหมฮะ มีหน่วงด้วยนะครับก็ปรับได้ตั้ง โอ้สิบระดับเนี่ย นะฮะ ปรับได้สิบระดับเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญมีคลิกเสียงด้วยนะ <laughs> เผื่อใครจะไปเล่นปลาเกร็ดปลาสวายอะไรพวกนี้นะฮะนี่คลิกเสียงอยู่ข้างล่างนะฮะเห็นไหมฮะ เปิดปิดนะฮะ นะฮะเปิดก็ เห็นไหมฮะ อันนี้ปิดคลิกเสียงนะ อืมนะครับคอน spool ด้วย เล่นอย่าหนักอย่าเบานะเวลา cast ไปสมมติว่าเวลาเรา jig jig อยู่เนี่ย แล้วเอ่อเกิด เห็นฝูงปลาอยู่ท้ายเรือนี่เรา cast ได้เลยนะเพราะมีหน่วงเลยน่า cast ง่ายสายไม่ฟู่นะฮะแล้วก็ เท่าที่ผมดูในเก็บสายได้เยอะเลยนะถ้าเป็น พี สอง นี่ก็น่าจะได้สามร้อยเมตรนะ นะฮะ spool เก็บสายได้เยอะมากนะครับ body เนี่ยเอ่อถือว่าไม่หนักนะฮะถือว่าไม่หนักนะครับแล้วก็ สีสันสวยงามทีเดียวเชียวเบรกเขาเจ็ดกิโลนะฮะรุ่นนี้แล้วก็ลูกปืนเป็นสแตนเลส นะครับเจ็ดบวกหนึ่งใช่ไหม นะฮะ ก็แปดตลับอะนะครับ ลูกปืนแปดตลับก็ลื่นทีเดียวเชียวอย่าลืมนะฮะมีสีดำ สีบอลแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้นะน้ำเงิน สวยเชียวนะมีสามสีแล้วก็มีซ้ายมีขวาด้วย เออนะฮะสำหรับ อันนี้ก็เรียกว่ารีวิวหรือเปล่าคือเอามาเปิดให้รู้จัก เห็นหน้าค่าตากันแล้วกันว่าไอ้เจ้า Weebass Vortex เนี่ยนะฮะ นะครับชื่อรุ่นเขาชื่อ Vortex นะฮะ เออเป็นเบอร์สองร้อย สองร้อยก็ขวาสองร้อยหนึ่งก็ซ้ายแหละนะฮะจะได้เห็นหน้าค่าตากันว่าอ๋อ ไอ้ Weebass ที่ถามกันมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะรอกทรงกลม ที่ว่าราคาไม่ถึง สองพัน แล้วเป็น jigging นะฮะ นี่มาให้เห็นแล้วนะครับสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะรอกพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็ ดูแลรักษาก็มี warranty จากทางบริษัท Weebass เขานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูนะฮะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นมาให้แล้วนะครับสั่งซื้อได้เลย นะฮะค่าส่งร้อยเดียวทั่วประเทศนะครับ สำหรับเจ้า Weebass Vortex ตัวนี้นะครับราคาอยู่เท่าไหร่วะ พันเท่าไหร่เองไม่ถึงสองพันนี่พันแปดห้าสิบเอง นะฮะ ราคาอยู่พันแปดร้อยห้าสิบบาทค่าส่งอีกร้อยหนึ่งก็เพิ่งยังไม่ถึงสองพันเลย แล้วได้ อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> รอกทรงกลมเป็น jig นะผมถือว่าโอ้มันเจ๋งมากไม่มียี่ห้อไหนมีเลยพวกเนี้ย นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะเท่าที่ผมมองอ่ะไอ้ไอ้แขนเนี่ยไอ้แขนแขนกระหนอบเนี่ย จริงๆมันก็เป็นมันก็เป็นพันแล้วนะ นะถ้าแถมลูกปืนสแตนเลสอีกนะ นะฮะ เออโอเคเลยนะ นะฮะ บอกเล่าไปไหมเนี่ย นี่ไง รอบ ห้าจุดสี่ ด้วยแสดงว่าเล่นปลาใหญ่ได้นี่ รอบ ห้าจุดสี่ นะครับ ก็คือหมุน หนึ่งรอบเนี่ย ไอ้ spool หมุน ห้าจุดสี่ รอบนะครับไม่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 เร็วมากเพราะว่า เวลารอก jig เนี่ยเวลาไปโดนปลาใหญ่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ารอบมันเร็วนะเฟืองมันจะไปเร็วนะครับ ก็รอกดีๆมาแนะนำให้รู้จักอีกหนึ่งตัวแล้วกันมาให้เห็นหน้าค่าตาไว้ ก็ฝากไว้กันจริงๆภาพนิ่งผมลงมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วยังไม่ได้มีเวลารีวิวแล้วก็เวลาไปออกทะเลจริงผมก็ยังไม่ได้เคยเอาไปใช้งานจริงๆหรอกแต่ผมมองว่ามันตกปลาบ่อได้ด้วยนะครับมีกิ๊กเสียงด้วยมีหน่วงด้วยมีคอน spool ด้วยแถมแขน jigging มาจากโรงงานแบบเนี้ยแล้วราคาแค่ พันแปดห้าสิบมันถูกมากนะ นะครับก็ไม่ต้องรีวิวอะไรกันเยอะแยะกันเอาให้เห็นอย่างเงี้ยแหละว่ามันสวยหน้าตาดีแบบนี้แล้วก็คุ้มค่ากับเงินแน่นอนนะจ่ายไม่ถึง สองพัน บาทได้รอก jigging ไปก่อนนะครับวันนี้ผมจะโลดมาแบบสั้นๆนะครับแนะนำให้รู้จักอีกหนึ่งรุ่น ของดีๆนะฮะรอกดีๆจากค่าย Weebass เขา พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยกด subscribe ด้วยนะว่า คลิปต่อไปน้าโรจน์จะพาไปตกปลาที่ไหนแล้วก็จะมารีวิวอุปกรณ์รอกคันสายเหยื่อ accessory เสื้อผ้าหน้าผมแบบไหนก็ <coughs> ติดตามกันด้วยในเพจก็ inbox สั่งซื้อได้เลยขึ้นมาให้แล้วนะฮะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เพจ Facebook ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับผมไปก่อนนะครับ อ่าฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศเจ็ดสิบห้า ทุ่งครุกรุงเทพนะเข้าซอยมาหน่อยหนึ่งอยู่ซ้ายมือนะครับมีที่จอดรถให้พื้นที่โชว์สินค้าก็ ห้าร้อย สี่ห้าร้อยตารางเมตรนะฮะห้องแอร์นะฮะแล้วก็สินค้านั้นมีให้เลือกเป็นหมื่นรายการเลยนะไปแล้วครับสวัสดีครับ